จากบทที่แล้วนะครับ เราเรียนรู้ไปหมดแล้วนะครับ กับทักษะที่สำคัญที่เราต้องมีในการที่เราจะมีการคิดเชิงวิพากษ์นะครับ ตอนนี้ครับเราเอาลองมาประกอบร่างกันเลยนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของการที่ <laughs> มีการคิดเชิงวิพากษ์กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยเราเอาสิ่งที่ผมสอนไว้นะครับ กับข้อมูลต่างๆเนี่ยทักษะต่างๆ ที่นำเสนอทุกคนไปก่อนหน้านี้ครับมาประกอบร่างกันยังไงนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ ซื้อของออนไลน์ตอนนี้มีใครไม่ซื้อของออนไลน์บ้างครับ ทุกคนเนี่ยซื้อของออนไลน์นะมันง่ายเนาะคราวนี้โฆษณาขายรองเท้ายี่ห้อดังยี่ห้อดังมากเลยนะ แต่ว่ามันถูกมากเลยในเว็บครับแบบเหมือนลดราคาเหมือนล้างสต็อก ตอนนี้มันขายแค่ สองพันสองร้อย อย่างเงี้ยโอ้โหมันหายไปเยอะเลยนะนะครับ ดังนั้นครับคนที่ไม่มีการคิดเชิงวิพากษ์โอกาสทองครับกระโจนเข้าไปซื้อเลยโอนงงโอนเงินเสร็จปรับเรียบร้อยนะครับ มันหนีไปเลยนะฮะ เห็นไหมครับ อันเนี้ยก็จะเจอแบบนี้บ่อยมากเลย ดังนั้นก่อนที่เราจะถูกหลอกนะครับ ใช้การคิดเชิงวิพากษ์ก่อน ข้อหนึ่งทำอะไรครับ ตั้งคำถามก่อนเลยครับว่า เฮ้ยทำไมมันลดต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปเยอะมากเลยนะ ของที่ลดเยอะขนาดนี้ปกติถ้าเราขายของเราลดเยอะขนาดนี้ไหมลดเยอะขนาดนี้มันหมายความว่าอะไรนะครับ หรือว่าจะเป็นของแท้ของแท้ไหมหรืออาจจะเป็นของปลอม อันนี้เราอาจจะต้องตั้งคำถามเนาะนะครับ อันที่สองครับ หาข้อมูลเนี่ยเว็บเนี้ยมันขายรองเท้ายี่ห้อนี้ลดราคาใช่ไหมลองดูรีวิวครับเว็บนี้น่าเชื่อถือได้ไหมหรือการขายแบบเนี้ยมันมีคนที่เคยโดนหลอกไหมหรือเข้าไปดูคอมเมนต์ในในเพจหรืออะไรก็ได้ครับว่าเฮ้ยลองเปรียบเทียบราคากับร้านอื่นดู หรือว่ามันเป็นอะไรครับร้านนี้บอกเหลือ สองพันสองร้อย ร้านอื่นไม่ใช่นะครับราคาเท่ากันประมาณ สาม สามพันสามร้อย อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเฮ้ยทำไมมันต่างกันเยอะทั้งที่มันเป็นสินค้าชนิดเดียวกันเนอะให้เราก็ต้องต้องเริ่มเอะใจดูรายละเอียดสินค้าด้วยอันที่สามครับประเมินความน่าเชื่อถือ ไอ้เว็บที่มันบอกนะเชื่อถือได้ไหมมันมีตัวตนไหมมันอยู่ที่ไหนเราจะติดต่อมันยังไงถ้ามีปัญหาเนี่ยเราจะโทรหาใครนะครับไม่ใช่ซื้อเลยนะครับซื้อมาได้ของปุ๊บมันปิดเพจปิดเว็บหรือติดต่อใครไม่ได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าถูกหลอกแล้วเห็นไหมอันนี้เพราะเรารีบกระโจนลงไปเองเนาะนะครับสรุปก็คือว่าหากพบสัญญาณไม่น่าเชื่อถือทำยังไงดีครับเราจะซื้อไหมครับถ้าไม่มีสัญญาณก็ไม่ควรจะซื้อเนาะเห็นไหมครับอันเนี้ยมันทำให้เราอย่างน้อยไม่ได้ใส่รองเท้านี้ช่วงเวลาหนึ่งดีกว่าเสียตังค์ต้อง สองพันสองร้อย นะเห็นไหมฮะอันนี้ครับก็เรียกว่าการคิดเชิงวิพากษ์เนาะ อ่ะอันที่สองครับมันเกี่ยวอาจจะเกี่ยวข้องกับคนหลายคนกรณีที่สองยกตัวอย่างเช่นเปลี่ยนงานมีทุกคนก็อยากเปลี่ยนงานเนาะนะครับบางคนเปลี่ยนไปก็เจอสวรรค์นะครับบางคนเปลี่ยนไปก็เจอนรกดังนั้น เราก็ต้องดูว่า อันเนี้ยทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าตอนเปลี่ยนงานเนี่ยเราไม่ได้ใช้หลักการคิดเชิงวิพากษ์นั่นเองนะครับเช่นมันมีบริษัทหนึ่งครับเสนอเงินเดือนให้สูงกว่าเยอะเลยเยอะเลยนะแต่ต้องย้ายที่ทำงานนะครับย้ายจากที่หนึ่งไปเป็นอีก location หนึ่ง โหเนี่ยถ้าเราไม่ไม่มีการคิดเชิงวิพากษ์เฮ้ยเงินเดือนเพิ่มต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ ดูแบบน่าจูงใจมากเลยแบบดีกว่าที่เก่าเยอะเลยฉันกระโดดไปเลยครับเปลี่ยนงานไปทันทีเลยนะครับคราวนี้ถ้าคนไม่มีการคิดเชิงวิพากษ์ตัดสินใจไปเลยครับแต่เรายังไม่รู้นะครับว่าที่เราจะไปเจอเนี่ยมันคือนรกหรือสวรรค์เนาะดังนั้นคนที่มีความคิดเชิงวิพากษ์ครับจะต้องเริ่มจากหนึ่งรวบรวมข้อมูลก่อน รวบรวมข้อมูลรอบด้านเนี่ยอะไรบ้างหนึ่งเงินเดือนอ่าเงินเดือนเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสวัสดิการบริษัทนี้ดีไหมนะครับอ่าดีไหมมีอะไรบ้างอ่าเจ็บป่วยพ่อแม่หรือว่าโอ้โหประกันสังคมล้วนๆนะครับระยะทางนะครับบ้านอยู่อะไรครับบางแคนะครับงานที่ใหม่อยู่รังสิตอย่างเงี้ยแต่เงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สู้ <laughs> ตอนแรกอยากได้เงินเยอะก็สู้อ่ะโอเคก็ชีวิตก็พบว่านะครับการเดินทางค่ารถก็กินไปหมดแล้วนะครับอ่าวัฒนธรรมองค์กรเขาเป็นยังไงนะครับที่นี่ทำงานกันแบบครอบครัวนะครับเป็นยังไงฮะอ๋อเราหยุมหัวกันทุกวันเลยอย่างเงี้ยนะเราอยากจะไปทำไหมอันนี้เราต้องดูนะวัฒนธรรมองค์กรเขาเป็นยังไงนะครับและงานที่เราได้เนี่ยโอกาสก้าวหน้ามีไหมหรือไปแป๊กอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะครับแล้วสองครับลองมองจากหลายๆมุมเนาะลองจากหลายๆมุมผลกระทบต่อตัวเองครอบครัวแล้วก็อนาคตนะครับคืออาจตัวเองอาจจะได้เงินเยอะจริงนะครับสมมุติว่าที่บ้านเนี่ยเรามีลูกเล็กนะครับหรือเรามีครอบครัวเรามีภรรยาต้องดูแลเนี่ยเราต้องออกจากบ้านเช้าขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับเราต้องกลับบ้านเย็นขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับใครจะดูแลลูกอ่ะใครจะดูแลแม่นะครับถ้างานเนี้ยมันมีผลต่ออนาคตเราไหมเราไปทำปุ๊บเนี่ยเราจะเก่งขึ้นไหมเรามีโอกาสที่จะเติบโตไหมอันนี้ก็ต้องมองจากหลายๆมุมนะครับแล้วก็ไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะครับคือกูไม่ไหวแล้วกับหัวหน้าคนนี้นะครับที่เดิมครับมันกดขี่ข่มเหงเราทุกวันเลยที่ใหม่เสนอปุ๊บรับเลยค่ะยังไงก็ได้ต้องออกจากนรกที่นี้ไปก่อนนะครับปรากฏว่าเป็นยังไงครับไปเจอนรกที่ใหม่ฮะนึกออกไหมครับก็เอะใจนิดนึงนะครับ เรา <laughs> เอะใจนิดนึงนะครับรวมถึงข้อสุดท้ายเนี่ยคือเราต้องชั่งข้อดีข้อเสียทำตารางเลยครับ ข้อดีของการย้ายงานไปที่ใหม่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะข้อเสียของการย้ายงานไปที่ใหม่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลองทำดูครับตารางเปรียบเทียบแล้วเราก็จะเห็นเองว่าควรจะย้ายงานหรือไม่ควรจะย้ายงานอันนี้ครับเรียกว่าคนที่มีทักษะการคิดเชิงวิพากษ์นะครับหรืออ่ะถ้าสมมติว่าการแก้ปัญหาในที่ทำงานนะตัวอย่างที่สามแล้วอันนี้นะครับ สินค้ามันถูกผลิตมาแต่ว่ามันมีปัญหาหัวหน้าบอกว่าให้ไปเพิ่มการตรวจสอบทุกชิ้นเลยนะครับตรวจสอบทุกชิ้นหัวหน้าจะบ้าหรือเปล่านะครับ ปุ๊บถ้าเราบ้าตามหัวหน้าเราก็ ค่าหัวหน้าตรวจสอบเลยนะครับทุกชิ้นนะคุณต้องดูทุกชิ้นนะส่วนคนที่มีการคิดเชิงวิพากษ์ถึงบอกว่าเนี่ยครับความต่างอยู่ตรงนี้คนที่มีการคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยการแก้ปัญหามันจะต่างจากคนที่ไม่มีการคิดเชิงวิพากษ์เลยนะหนึ่งครับมันก็ต้องไปอะไรครับวิเคราะห์ก่อนว่าสาเหตุที่แท้จริงของการที่ผลิตงานสินค้าออกมาไม่ได้คุณภาพเนี่ยมันคืออะไรเกิดจากขั้นตอนไหนเกิดจากเครื่องจักรไหมเกิดจากวัตถุดิบไหมหรือเกิดจากคนทำงานไหมนะครับหรือเกิดจากอะไรกันแน่นะครับสองครับถ้าเราจะแก้ไขให้งานมีคุณภาพเนี่ยมันมีทางเลือกอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับแทนที่ตรวจตรวจสอบทุกชิ้นเนี่ยอย่างที่บอกตรวจสอบทุกชิ้นนี่คือโอ้เป็นการที่รับคำสั่งและทำอันนี้ครับก็ไม่รู้ว่าหัวหน้าสั่งถูกหรือเปล่านะถ้าหัวหน้าไม่มีการคิดเชิงวิพากษ์ด้วยก็จบเห่กันเลยนะครับสาเหตุอาจจะมีจากหลายทางใช่ไหมเช่นเกิดจากคนเกิดจากกระบวนการทำงานครับอันที่มันสำคัญคือทดสอบสมมติฐานครับว่าที่เราตั้งสมมติฐานว่า อันนี้เป็นปัญหาเนี่ยมันใช่ไหมจำได้ไหมทำไงครับ อันนี้มันคือ fact หรือว่า opinion เราคิดว่าเป็นปัญหาเนี่ยอันนี้มันคือเรื่องจริง หรือว่าเป็นความเห็นเราเอง เช่นนะครับลูกน้องบอกว่าโอ้พี่มันอาจจะเกิดจากปัญหาเครื่องจักรมันร้อนไปนะครับสมมุติเนาะอันนี้เป็นความจริงหรือว่าเป็นความเห็น ถ้าเป็นความจริงคืออะไรครับอ๋ออุณหภูมิเครื่องบอกว่ามันมันร้อนไปจริง ๆ ความเห็นคือน้องไปยืนใกล้ๆ แล้วรู้สึกว่ามันร้อนอย่างเงี้ยครับเออมันทำให้เราสามารถทดสอบสมมติฐานได้ว่าอันนี้มันเป็นปัญหาจริงๆไหมและพอเราได้สมมติฐานหรือว่าสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงปุ๊บเนี่ยเราก็มาประเมินผลลัพธ์ครับว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยที่เราแก้ไขปรับปรุงคุณภาพสินค้าชนิดนี้และมันช่วยได้จริงหรือไม่เห็นไหมครับ แค่จากตัวอย่างทั้งสามอย่างนี้เราจะพบว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างของคนที่มีการคิดเชิงวิพากษ์กับคนที่ไม่มีการคิดเชิงวิพากษ์ดังนั้นเนี่ยคนที่มีการคิดเชิงวิพากษ์เราก็จะเห็นแล้วครับว่าผลลัพธ์ในชีวิตเนี่ยมันมีดีมากมายเลยหนึ่งคือไม่ถูกหลอกง่ายๆแน่นอนนะครับสองคือมีการตัดสินใจที่มีเหตุผลนะครับสามสามารถเลือกการแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดตรงประเด็นไม่เสียเวลาครับครับแล้วเดี๋ยวบทสุดท้ายเราจะมาเจอกันในบทสรุปของภาพรวมนะครับ